สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไป ผมนิววัชรพงศ์
กิฟรุจิราพรค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในรายการของเราพวกเราเป็นครั้งแรกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย 8บาท .com ร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าไอทีเพื่องานออกแบบเขียนแบบทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบครบวงจร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งบริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
สำหรับคำถามจากทางบ้านในวันนี้นะคะก็มีถามเข้ามาว่าสอบถามเรื่องเกี่ยวกับแหลกชิ้นงานนะคะ
ครับผม อืม
ว่าอยากทาสีบริเวณปลายเสาเนี่ย
อืม
มีเทคนิคการใส่สีชิ้นงานใน SolidWorks ยังไง
โอเคครับในส่วนของคำถามข้อนี้เนาะก็มีในส่วนของตัวรูปภาพแนบมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอผมละกันนะครับ โอเคก็สังเกตโอ้มีทำลูกศรมาให้ดูด้วยนะครับก็คือบริเวณปลายเสาเนาะเขาก็อยากได้เป็นสีลักษณะสีเหลือง
อืม
แต่ว่าเวลาเราใส่สีใน
ค่ะ
SolidWorks อะเวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นสีสมมติเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยใส่เข้าไปมันก็เป็นเขียวหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำเนาะในส่วนของการทำ งานในลักษณะประมาณนี้
ค่ะ
นะครับก่อนอื่นเลยเนาะผมไปที่ตัว โมเดลของเรานะครับ
ค่ะ
ผมก็เดี๋ยวจะทำการแก้นะครับในส่วนของตัวโครง rack ตัวนี้ผมก็ Open Part ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนแรกเลยก่อนอื่นเราก็ใช้เป็นในส่วนของการสร้างเจ้า plane นะครับมาทำการ
ค่ะ
แบ่งเนาะว่าเราต้องการจะ ได้ในส่วนของตัวบริเวณสีเนี่ยกี่มิล
ก็คือระยะความยาวของสี
เนาะเราสามารถกำหนดได้ใช่ โอเคสมมติผมอยากได้สัก100นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ใช้เป็นในส่วนของตัว Flip Offset เนี่ย ลากมันลงมา
ค่ะ
จากนั้นเราก็ทำการติ๊กโอเคไปนะครับทีนี้สังเกตดูว่าตอนนี้เราก็จะได้เป็นลักษณะขอบเขตแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ มันก็จะต้องใช้เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะในการ ที่จะตัดผิว
ค่ะ
ผมเลือกใช้เป็นในส่วนของตัวคำสั่ง split
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราสามารถที่จะเข้ามา search นะครับบริเวณช่องนี้ได้เนาะช่อง
ค่ะ
search ของ SolidWorks ให้เรามาเลือกเป็น command ก่อน
ค่ะ
นะจากนั้นก็พิมพ์เข้าไป สมมติผมรู้แค่นี้ผมสะกดไม่ถูก
ค่ะ
SPL เพียงแค่นี้เขาก็จะฟิลเตอร์มาให้แล้วว่ามีคำสั่งไหนบ้างที่
อืม
ใช้ได้นะครับโอเคอันนี้เราจะใช้เป็น
ค่ะ
split line เนาะ ทีนี้เราสามารถที่จะดูได้ด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนก็ไปที่รูปลูกตานะครับเขาก็จะบอกนะว่าอยู่ที่นี่
ชี้บอกว่าอยู่ตรงนี้เล่ยค่ะ
ใช อนาคตบางทีเรา หาไม่เจอเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้เนาะจะได้รู้
ค่ะ
เราก็เลือกเป็น split line นะครับ โปรแกรมเขาจะ detect นะครับในส่วนของตัว plane ให้
อืม
เนาะจากนั้นก็ให้เรามาเลือกบริเวณที่เราต้องการจะแบ่งผิว
ค่ะ
นะครับก็คือผมใช้เป็นลักษณะคลิกขวาครับแล้วก็เลือกเป็น select tangent ก็คือรอบๆเลย
ค่ะ
นะครับจากนั้นติ๊กถูกปุ๊บ มันก็จะแบ่งให้แล้ว ว่า
อืม
สมมติผมใส่สีเขียวเข้าไป ชึบนะครับ ทีนี้ข้างบนผมอยากใส่สีเหลือง
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะดึงสีเหลืองเข้ามาใส่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับผมมีอีกหนึ่งเทคนิคก็คือการ copy appearance มาแนะนำเนาะก็คือให้เราเลือกตัว
ค่ะ
appearance ที่เราต้องการก่อนนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งเป็น copy appearance นะครับ
ค่ะ
ก็เลือกเข้าไป แล้วก็ทำการ select นะครับ ในส่วนของตัวบริเวณที่เราต้องการจะ
อืม
copy นะครับ
ก็คือรอบเสา
ใช่ ชึบโอเคก็ประมาณนี้
เรียบร้อย
จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็น paste appearance
ค่ะ
นะครับ เพียงเท่านี้เสาทั้งหมดก็จะ มีการแบ่งนะครับ ทั้งหมดเลย
เรียบร้อยนะคะ
ใช่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมบอกข้อดีนิดนึงเนาะ ข
อื้ม
อดีของการทำลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับ ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้เรามีการไป insert part เข้ามา มันความยาวมันก็จะ
ยาวขึ้นไปอีก
เพิ่มไปอีกใช่ อันนี้คือการแบ่งผิวลักษณะนี้เวลาเราไปออก cut list ความยาวของเหล็กมันก็จะเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีในการใช้ในส่วนของตัว split แบ่งผิวครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะแล้วก็พบกันใหม่เหมือนเดิมนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็
ครับผม จันทร์ถึงศุกร์ นะครับ ขอลาไปก่อน
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ